สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูเหมียวกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเหมียวจะพามาเรียนหน่วยการเรียนรู้เรื่องใหม่ค่ะ ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ หน่วยการเรียนรู้เรื่องกีฬาพาสนุกนั่นเอง โดยวันนี้เราจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับกีฬาชนิดต่างๆ ว่าแต่ละกีฬาที่เราเคยเห็น มันชื่อว่าอะไร อู้เรามาดูรู้จักกันดีกว่าว่า มีกีฬาอะไรบ้างนะคะ กีฬาคืออะไรนะคะ กีฬาก็คือกิจกรรมปกติ หรือทักษะที่อยู่ภายใต้กฎกติกาโดยกำหนดนะคะ ให้มีจุดมุ่งหมายเพื่อความผ่อนคลาย แข่งขัน และก็เพลิดเพลินความสำเร็จการพัฒนาของทักษะนะคะ ซึ่งกีฬาเนี่ยเป็นกิจกรรมที่ต้องควบคู่กับการแข่งขัน แล้วก็ต้องมีเรื่องของระบบคะแนนนะคะ ถึงจะเรียกว่ากีฬา อ่ะคราวนี้เรามาทำความรู้จักกีฬากันดีกว่าว่าเด็กๆรู้จักกีฬาชนิดไหนบ้าง อันแรกมีใครรู้จักไหมคะรูปนี้ เด็กผู้ชายเตะอะไรสักอย่างหนึ่ง
เตะบอลครับ บอลครับ
อ่า
ฟุตบอลฟุตบอลค่ะ
บอลบอล
อ่าฟุตบอลเก่งมากค่ะ
บอล
นะคะฟุตบอลนะคะเป็นกีฬายอดนิยมทั่วโลกเลยนะคะแบ่งผู้เล่นออกเป็นสองฝ่ายนะคะก็จะมีอยู่ประมาณสองฝ่าย ฝ่ายละสิบเอ็ดคนนะคะโดยจะมีผู้รักษาประตูแล้วก็ผู้เล่นแต่ละฝ่ายเนี่ยจะต้องเลี้ยงลูกหรือก็คือเตะลูกบอลเนี่ยลูกบอลอันนี้นะคะให้ เข้าประตูนะคะถ้าคนไหนคะแนนมากกว่าก็จะเป็นฝ่ายชนะโดยลูกบอลอันเนี้ยมักทำจากวัสดุประเภทหนัง ยางหรือพลาสติกนะคะแต่ว่าถ้าเป็นแข่งระดับระดับโลกเขาก็จะใช้เป็นแบบพลาเป็นแบบหนังหรือยางนะคะพลาสติกเนี่ยเป็นมันจะค่อนข้าง เด็กเล่นนิดนึง โดยข้างในนะคะเขาก็จะมีการอัดลมเข้าไปให้พองเป็นลูกกลมๆแบบนี้นะคะ เนื่องจากกีฬาเนี้ยใช้เท้านะคะในการเตะลูกบอลเขาจึงเรียกกีฬานี้ว่าฟุตบอลนะคะฟุตแปลว่าเท้าบอลก็คือลูกกลมๆฟุตบอลก็คือกีฬาชนิดนี้นั่นเองนะคะสามารถใช้ส่วนอื่นได้เหมือนกันนะคะบางทีหนูอาจจะเคยเห็นเขาใช้หัวโหม่งหรือใช้หน้าอกรับนะคะแต่ห้ามใช้มือโดยเด็ดขาดนะคะยกเว้นผู้รักษาประตูที่สามารถจับลูกบอลได้ที่เหลือห้ามใช้มือในการจับลูกโดยเด็ดขาดนะคะอ่ะต่อมากีฬาที่สองเอ๋ยมีตะกร้า ลูกส้มๆมีใครรู้จักไหมคะ
ลูกบาสครับ
อ่ะลูกบาส
บาสเกตบอลครับ
กีฬาอะไรเอ่ย
เก็ตบอลครับ
อ่าเก่งมากค่ะบาสเกตบอล
บาสเกตบอล
บาสเกตบอลนะคะเป็นกีฬาชนิดหนึ่งเหมือนกันที่ต้องแบ่งออกเป็นสองทีมเหมือนกันนะคะแต่จะทีมละห้าคนนะคะโดย เวลาทำคะแนนก็คือต้องพยายามเลี้ยงลูกเข้าไปในห่วงตะกร้าอันนี้คือตะกร้านะคะหรือก็คือห่วงนะ
เหนียว
ค่ะนะคะเราต้องเลี้ยงลูกเข้าไปในตะกร้าถ้าฝ่ายไหนเลี้ยงได้มากกว่านะคะก็จะเป็นฝ่ายชนะนะคะกีฬานี้นะคะชื่อว่าบาสเกตบอลเพราะว่าต้องเลี้ยงลูกเข้าใส่ในตะกร้าโดยตะกร้าหรือห่วงนะคะภาษาอังกฤษว่าบาสเกตแล้วก็เลี้ยงลูกก็คือลูกบอลจึงชื่อว่ากีฬาบาสเกตบอลนะคะ โดยแต้มเนี่ยก็จะมีหลายแบบมากเลยถ้าสมมุติเราอ่าเราส่งลูกใส่ไปในตะกร้าแบบนี้นะคะก็จะได้สองคะแนนแต่ถ้าเราสามารถ ชูตนะคะชูตจากที่ไกลๆนะคะชุดนอกวงนะชูตเข้าไปในตะกร้าโดยที่ไม่ได้เลี้ยงเข้าไปใกล้ๆนะคะเราก็จะได้สามคะแนนนะคะ อ่าต่อมากีฬานี้คุณเหมียวชอบมากมีใครรู้จักไหมคะ
ว่ายน้ำ ว่ายน้ำ
เก่งมากค่ะว่ายน้ำนั่นเองกีฬาว่ายน้ำนะคะเป็นกีฬาที่ผู้แข่งขันจะต้องว่ายอยู่ในน้ำตลอดระยะทางที่กำหนดเขาก็จะมีกำหนดว่าว่ายยี่สิบห้าเมตรว่ายห้าสิบเมตรว่ายร้อยเมตรเป็นต้นนะคะ
ว่ายน้ำค่ะ
โดยจะต้อง
ร้อยเมตร
ว่ายเข้าสู่เส้นชัยตามลู่ลู่ก็คือเส้นทางที่เป็นเป็นบล็อกบล็อกของแต่ละคนนะคะเขาเรียกว่าลู่นะคะ เข้าไปโดยเราจะเริ่มตั้งแต่ลู่ที่ ตั้งต้นนะคะแล้วก็จะกรณีมีการกลับตัวบางทีนะคะว่ายน้ำต้องว่ายระยะทางไกลก็จะต้องมีการกลับตัวเพื่อที่จะได้ระยะทางไกลๆนะคะก็คือสมมติหนูว่ายไปอยู่หนูว่ายไปอยู่ดีๆพอมันใกล้จะชนขอบของอีกฝั่งนึงหนูก็ม้วนตัวม้วนตัวใต้น้ำเพื่อว่ายกลับไปฝั่งเดิมอย่างนี้ค่ะเรียกว่ากลับตัวนะคะโดยจะต้องกระทบกับผนังหรือขอบสระเท่านั้นนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราว่ายไปแล้วอยู่ดีๆกลับหลังเลยอย่างเงี้ยก็จะเสียแต้มเราต้องแตะหรือว่าเอาเท้านะคะไปชนไปชนผนังก่อนเนาะ ถ้าเรา
ก็จะชนะ
ถ้าเราว่ายน้ำเข้าไปในลู่ของคนอื่นก็จะถือว่าปรับแพ้ยกตัวอย่างเช่นถ้าครูเหมียวเนี่ยครูเหมียวคือหมายเลขหนึ่งครูเหมียวเผลอว่ายลอดลอดลอดช่องออกมามาลู่คนอื่นเนี่ยลอดสายอันนี้ออกมามามาลู่ที่สองเนี่ยครูเหมียวก็จะแพ้นะคะเป็นต้นนะ เป็นกีฬาที่นะคะเหมาะสำหรับการออกกำลังกายแบบกลัวคนไหนกลัววิ่งแล้วหกล้มนะคะหรือกลัวเหนื่อยการว่ายน้ำเนี่ยจะช่วยทำให้เรานะแข็งแรงเพราะเราจะได้ออกกำลังกายทุกส่วนในร่างกายเพราะเราต้องใช้ขาใช้แขนใช้ลำตัวใช้ไหล่นะคะในการว่ายน้ำไปข้างหน้า
ครูเหมียวค่ะ
นะ ขา
แต่หนูไม่อยาก
คือหนูว่ายน้ำไม่เป็น
ว่ายน้ำนะคะเพราะว่าหนูกลัวเป็นตะคริวแล้วอยู่ในน้ำตรงกลาง
อ๋อ เพราะอย่างนี้ไงคะเราต้องฝึกว่ายน้ำบ่อยๆเพราะว่าถ้าเราอยู่ดีๆว่ายเฉยๆเนี่ยมันจะทำให้เป็นตะคริวได้หรือคนที่ไม่เคยออกกำลังกายเลยเนี่ยวันๆเอาแต่เล่นเอาแต่นอนเนี่ยไม่เคยออกมาวิ่งไม่เคยออกมาเล่นเนี่ยบางทีเรามาว่ายน้ำเราอาจจะตะคริวกินหรือบางคนนะคะกินอาหารไม่ครบห้าหมู่ก็อาจจะทำให้เป็นตะคริวได้นะคะกินผักเยอะๆนะคะ
คุณครูเหมียว
ค่ะ
ตอนนั้นน่ะที่หนูไปบ้านคุณย่า พ่อนิวโดนตาปักเป้ากับ
อ่าปลาปักเป้าต้องระวังให้ดีนะคะเพราะว่าปลาปักเป้าเนี่ย มีอันตรายนะคะถ้าสมมติปักขึ้นมาอย่างเนี้ยแล้วถ้าปักลึก
มีพิษครับ
แผลติดเชื้อนะคะอาจจะ
มีพิษครับ
อาจใช่ปลาปักเป้ามีพิษด้วยนะคะโอเคค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้หลายคนอาจจะไม่รู้จักนะคะรู้แหละว่ามันคือกีฬาเกี่ยวกับการวิ่งแต่ไม่รู้ชื่อมันอ่าหลายคนบอกว่าวิ่งนะคะแต่ว่าชื่อมันไม่ได้ชื่อว่าวิ่งนะคะ
กีฬาวิ่งครับ กีฬาแข่งวิ่ง
อ่ะ กีฬานี้นะคะชื่อว่า กรีฑา กรีฑา
กรีฑา
กรีฑาเป็นการแข่งขันวิ่งค่ะวิ่งอยู่ในลู่ด้วยความเร็วนะคะต้องวิ่งในลู่แล้วก็ต้องใช้ความเร็วด้วยในการวิ่งถ้าคนไหนวิ่งไปถึงเส้นชัยก่อนนะคะก็จะเป็นผู้ชนะนะซึ่งการวิ่งเนี่ยมีหลายรูปแบบมากเลยมีวิ่งร้อยเมตรวิ่งผลัดวิ่งผลัดก็คือการที่เราจะต้องส่งไม้ต่อให้อีกคนหนึ่งอะค่ะอย่างเช่นยกตัวอย่างนะอ่าถ้าสมมติครูเหมียววิ่งไปถึงระยะทางระดับหนึ่งแล้วจะมีคนที่สองเนี่ยคอยรอรับไม้ไม้จากครูเหมียวคนอื่นพอเขารับไม้จากครูเหมียวเขาก็จะวิ่งต่อจากครูเหมียวครูเหมียวก็หยุดนะคะให้คนอื่นวิ่งไปเรื่อยๆจนถึงเส้นชัยอันนี้เรียกว่าวิ่งผลัดนะคะ
หยุดแล้วก็พักแล้วก็คุณต่อไปก็วิ่งไปวิ่งไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคนที่ถือไม้อะค่ะพอถือไม้ปุ๊บเราต้องวิ่งต่อนะคะส่วนเราที่เราส่งไม้ต่อแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องวิ่งนะคะอ่ะต่อมากีฬานี้มีใครรู้จักไหม
เรา เราไม่ต้องวิ่งแล้ว นี่อะไร
มีเป็นลูกเป็น
แบด
นี่อะไร
ลูกไม้ลูกเหมือนกัน
แบดมินตัน
อ๋อเคยตีปากกับยาค่ะ
อ่าชื่อเต็มว่าอะไรคะ
ตีแบด
แบดมินตัน
เก่งมากแบดมินตันนั่นเองเก่งมากค่ะทุกคนแบดมินตันนะคะเป็นกีฬาที่ต้องมีสองฝ่ายนะคะต้องมีสองฝ่ายนะก็จะมีการ
แบดมินตัน
นี่กับยาย
เล่นอยู่สองประเภทคือเล่นแบบเดี่ยวก็คือเนี่ยคนละหนึ่งฟากละหนึ่งคน นะคะ เรียกว่าประเภทเดี่ยว แล้วก็อีกอันหนึ่งคือประเภทคู่ก็คือมีฝั่งละสองคนก็จะรวมอยู่ในสนามสี่คนเป็นต้นนะคะ โดยในกีฬาเนี่ยก็จะต้องแบ่งออกเป็นสองฝ่ายนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะเล่นเดี่ยวหรือคู่นะคะ แบ่งออกเป็นสองฝ่ายเนาะ การเล่นรอบหนึ่งอ่ะเราจะเรียกว่านัดนะคะ นัดละสามเกมนะคะ แล้วแต่ว่าถ้าเป็นศัพท์กีฬาเขาจะใช้คำว่าเซตนะคะ ซึ่งถ้าจะตัดสินแพ้ชนะเนี่ยก็ต้องอยู่ในสองในสาม สองในสามของเกมนะคะ ว่าเราทำแต้มมากกว่าเขากี่กี่นัดหรือกี่เซตนั่นเองค่ะ นะ เป็นกีฬาที่ต้องใช้ลูกขนไก่ในการตีลักษณะไม้เป็นไม้ยาวเห็นไหมคะ ไม้แบดมินตันจะลักษณะยาว แล้วที่สำคัญคือลูกของเขาจะเป็นลูกขนไก่นะคะ
มารู้แล้วค่ะหนูมีค่ะ
อ่ะ อันสุดท้ายมีใครรู้จักกีฬาอันนี้ไหมคะ
กีฬา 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 กีฬา
อ่าน่าจะมีคนไม่รู้จักกันเยอะนะ เดี๋ยวครูเหมียวบอกให้นะคะ กีฬานี้นะคะ
กีฬาบอล
เรียกว่าวอลเลย์บอล
เล่นบอล
อ่ะพูดพร้อมกันค่ะ วอลเลย์บอล
วอลเลย์บอลวอลเลย์
วอลเลย์บอลเลย์บอล
อ้าว วอลเลย์บอลนะคะ เป็นกีฬาที่ต้องมีสองฝั่งเหมือนกัน มีตะข่ายเน็ตคล้ายๆกับแบดมินตันเหมือนกันนะคะ
โอ้
โดยทีมหนึ่งเนี่ยจะมีประมาณหกคนนะคะ
ย
โดยหนึ่งคนจะเป็นตัวรับอิสระก็คือคอยรับลูกนะคะ จากฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเวลาตีข้ามตะข่ายมานะคะวิธีการเล่นนะคะลูกก็คือเขาจะใช้วิธีการตี
แต่ยางแตก ยังน้ำ
พอเลย
นะคะเนี่ยเขาจะหวดลูกบอล
อืม
มันจะแตก
แบบนี้นะคะ ในการตีข้ามเน็ต
อ่ะ
จะแตกจริงไหม
ต้องตีข้ามตะข่ายนะคะ เพราะว่าถ้าตีไม่ข้ามตะข่ายก็ถือว่าเราไม่สามารถทำคะแนนได้นั่นเองค่ะอ่ะหรือนอกจากนี้นะคะ
ยัง มาตัว
เรายังสามารถนะคะ นี่เรายังสามารถนะคะ ใช้มือนะคะ ประสานกันแบบนี้นะ แล้วก็รับลูกนะคะ เวลาลูกส่งมาเรารับลูกแบบนี้นะคะ
ไม่รู้อันนี้
สามารถ
ที่เขา
สามารถใช้มือได้นะคะ บางบางทีบางทีอาจจะมีการใช้เท้ารับนะคะ แต่ว่าเราใช้แค่รับนะ เราไม่ใช้เสิร์ฟข้ามเน็ต เพราะว่าถ้าเสิร์ฟข้ามเน็ตมันจะกลายเป็นตะกร้อแทนนะคะ โดยส่วนใหญ่วอลเลย์บอลเนี่ยก็คือใช้มือนะคะ หรือข้อมือของเราในการรับลูกบอลนั่นเองค่ะ โอเค ทุกคนรู้จักกีฬาหมดแล้วนะคะ ต่อมากูเหมียวจะพามาเล่นเกมนะคะ ว่ากีฬานี้คืออะไรเอ่ยอ่ะเดี๋ยวมาดูซิว่าเด็กๆรู้จักกีฬานี้ไหมนะคะ
หนูไม่เห็นเลยค่ะ
รอสักครู่ค่ะลูก
ครูเหมียวยังไม่ได้เล่นค่ะ
ไม่เห็นเลยครับผมไม่เห็นเลยนะครับผม
เห็นหรือยังคะ
เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
เห็นแล้วค่ะคุณเหมียว
โอเคค่ะทุกคนคะตอบครั้งเดียวแล้วปิดไมค์เลยนะคะ ลูกเสียงหนูดังมากเลยนะ อ่าโอเคค่ะ มีใครเดาได้ไหมคะ กีฬานี้คือกีฬาอะไร
กีฬา กีฬา
เพิ่งเรียนไปเมื่อกี้นี้เลย
วอลเลย์บอล
วอลเลย์บอล
วอลเลย์บอลค่ะ
วอลเลย์บอล
วอลเลย์บอลเก่งมากค่ะวอลเลย์บอลก็คือใช้มือเห็นไหมเขาใช้มือรับ
เลย์บอล
แล้วก็เราประสานมือแบบนี้นะคะแล้วก็รับลูกนะคะ
ถ้าใครทำแบบ
ได้นะคะ
บอล
เฉลยกีฬานี้คือวอลเลย์บอลเก่งมากค่ะ ต่อไปกีฬาที่สอง เอ๊ะไหนมีใครตอบครูเหมียวได้ไหม
ไม่เห็นเลยค่ะ ครับผมไม่เห็นตั้งแต่ผืนแรกแล้วครับ
ไม่เห็น หนู
เนี่ย
เห็นหนูเห็นหนู
เห็นยังคะ
มาคุณหมีไม่ได้เล่นนะคะ
เห็น หนูเห็นแล้วค่ะ
เห็นยังคะลูก
เห็นแล้วค่ะ
เห็นแล้วปิดไมค์เลยค่ะ
เห็นแล้วค่ะ
เห็นแล้วปิดไมค์เลยค่ะลูก
กีฬา เห็นปิดไม้ยังครับ
อ่านี่ค่ะลูก
ก็เป็นหน้าจอเหมือนกันไง
เป็นกีฬาวิ่ง วิ่งในลู่วิ่ง มีใครรู้จัก
ไม่เห็นเลย
มายัน
ไหมคะ
กรีฑา
เรียว
ในรูปไง
ก็คุณหมีเขาเล่นมาแล้วไง
แข่ง
มีใครรู้จักไหมคะ
ไหนอ่ะ
นี่ไง
เป็นกีฬานะคะ
กรีฑา
วิ่งอยู่ในลู่วิ่งนะคะ
เดี๋ยวคุณแมวได้กรีฑา
วิ่งอยู่ในรูปวิ่งยังไงอะ
วิ่งแข่ง
ใครตอบได้ไหม
เนี่ยคะเขาวิ่งเขาจะวิ่งแล้วก็เอาไว้
ไม่ใช่วิ่งค่ะลูก
ให้คน
ดูเส้นปวดขา
ไม่ใช่วิ่งกีฬานี้นะคะ ไม่ใช่วิ่งนะคะ
ตามมา
มีใครรู้ไหม
กีฬา
แต่เล็กแล้ว
อะไรเหรอ
อ่าเฉลยนะคะ กีฬานี้เรียกว่า กรีฑา
ลีนค่ะ
กรีฑาคือการวิ่งในลู่ที่กำหนดนะคะ ซึ่งบางทีอาจจะแค่วิ่งเฉยๆ แล้วก็เข้าเส้นชัย หรือนะคะ วิ่งผลัดก็คือใช้ไม้ส่งต่อไม้กันนะคะ
ต้องใช้ถุงเลยอะ
เรียกว่าวิ่งผลัดนะคะ โดยรวมเราเรียกกีฬานี้ว่ากรีฑานะคะ อ่าโอเค ต่อมาดูซิ มีคนตอบได้ไหมอันนี้
ค่ะ ไม่เห็นค่ะ
อ่าโอเคค่ะ เห็นหรือยังคะลูก
นะครับเห็นเห็น
เห็นแล้วค่ะ
เลยบอก
อ่าโอเคนะคะ อ่ามีใครเดาได้บ้างอันนี้อะไรเอ่ย
ฟุตบอลค่ะ
ฟุตบอลโอ้โหตอบอย่างรวดเร็วเลยฟุตบอลเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
ฟุตบอล
กีฬานี้เรียกว่าฟุตบอลนะคะเป็นกีฬาที่ต้องใช้เท้าในการเลี้ยงลูกนะคะ
บอล
เป็นหลัก แต่บางทีก็มีใช้อย่างอื่นเลี้ยงนะคะ อาจจะใช้หน้าอกรับหรือใช้หัวโหม่งนะคะ แต่ว่าห้ามใช้มือโดยเด็ดขาดยกเว้นผู้รักษาประตูนะคะ อ่ะถึงเวลาทำงานแล้วนะคะ
ยายเป็น
ให้ทุกคนเตรียมสมุดขึ้นมาเลย
ไม่เห็นเลยค่ะ ไม่เห็นเลยค่ะ
ให้ทุกคนนะคะ เตรียมสมุดขึ้นมา
อยู่ในเลยค่ะ
แล้วก็หิว
เห็นแล้วค่ะ
โอเคนะคะ
ให้มาเล่นเกมแล้วจะไม่
ให้ทุกคนเตรียมสมุดขึ้นมานะคะ
มา มา
แล้วก็เขียนคำเขียนคำตามแบบนะคะคำสั่งอยู่ตรงนี้นะ
ตอนนี้
ทุกคนอย่าลืมเขียนคำสั่งนะคะ
ที่สี่ สี่มกราคมอดิศรนั่น
อ่า คนไหนจะเขียนวันที่เขียนได้นะคะ สามารถเขียนวันที่ได้นะ
ครูเหมียวขา
ค่ะ
หนูไม่เขียนเขียน เขียนวันที่ได้เปล่าคะ
ได้ค่ะ ไม่เขียนก็ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าหนูอยากจะเขียนหรือเขียนไม่เป็นนะคะ สามารถไปถามคุณพ่อคุณแม่ได้เนอะหรือไม่งั้นเดี๋ยวครูเหมียวเขียนให้ดูนะคะสำหรับ จะได้ฝึกนะคะ เพราะว่าเราเวลาขึ้นปหนึ่งไปเนี่ย เราอาจจะ ต้องเขียนนะคะ แล้วเขียนไม่ได้เนี่ยนะอ่ะเดี๋ยวครูเหมียวเขียนให้ดูนะคะ วันนี้ วัน วันที่ สี่นะคะ วันนี้วันที่สี่ มกราคม นะคะพศ สองห้าหกห้าแล้วนะ ตอนนี้เราอยู่พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าแล้ว เพราะเราขึ้นปีใหม่กันแล้วนะคะ อ่าโอเคค่ะนะคะ อันนี้คือวันที่นะคะ เขียนหัวบน เขียนข้างบนสุดแบบนี้นะคะลูก แล้วค่อยเขียนคำสั่งนะ แต่ครูเหมียวจะแปะไว้ตรงนี้ก่อนนะคะลูก อ่ะ เขียนวันที่ก่อนนะคะ เขียนวันที่ นะคะ แล้วตามด้วยคำสั่งให้นักเรียนเขียนคำตามแบบนะคะ นะคะ บางคนที่มาเรียนออนไซต์กับครูเหมียวเมื่อรอบที่แล้วนะคะ มีโอกาสได้เริ่มเขียนกันไปบ้างนะคะ คนไหนที่เรียนออนไลน์นะคะ เดี๋ยวฝึกเขียนแบบวันที่ด้วยนะคะลูกนะ อ่ะ คำแรกนะคะ กีฬา กีฬานะคะ เขียนกอ อี กี ลอนี่คือตัวลอจุลานะคะ ตัวลอจุลานะ ตัวนี้เราอาจจะไม่ค่อยได้ใช้เยอะนะคะ แต่ว่าคำที่ใช้ตัวลอจุลาหนึ่งในนั้นคือคำนี้นะคะ ก็คือคำว่ากีฬา ออกเสียงคล้ายๆลอลิงนะคะ ลอจุลา กีฬา นะคะ คำที่สอง กรีธา กรีธา กรีธาคือกีฬาที่วิ่งในลู่นะคะ วิ่ง อาจจะมีวิ่งแล้วเข้าเส้นชัย หรือวิ่งแบบที่ต้องใช้ไม้ผลัดกันนะคะ ก็คือส่งไม้ต่อกันไปจนกว่าจะถึงเส้นชัยนะคะ
เหมียวค่ะ
คะ
คือว่าต้องเขียนด้านบนสุดหรือเปล่าคะ
ค่ะ ข้างบนสุดหนูเขียนวันที่ก่อนนะคะ เขียนวันที่นะ อ่ะ แป๊บหนึ่งนะ
เขียนวันที่ก่อนใช่ไหมคะ
เขียนวันที่ก่อนค่ะ แล้วเราค่อย อ่ะ เดี๋ยวครูเหมียวสลับให้นะคะ อืม จะได้ไม่สับสนกันเนาะ อ่ะ นี่ค่ะ อ่ะเขียนวันที่ข้างบนสุดนะคะ
โอเคค่ะเขียนด้านล่างก่อนใช่ไหมคะ
แล้วตามด้วย คำสั่งนะคะ กรีธานะกรออีกรี กรีนะคะ กระดกลิ้นกระดกลิ้นด้วยนะคะ กรี ทานี่ตัวนี้คือตัวโทมนุนโทนะคะ
ก็หนูยังไม่ได้เขียน
ตัวนี้นะคะลูกตัวนี้ไม่ค่อยได้เจอเหมือนกันนะคะ แต่ว่า กรีธาต้องใช้ตัวนี้นะคะ กรีธา
วอแหวน
ออกเสียงคล้ายๆตัวทอทหารนะคะลูก คำที่สามนะคะคำนี้ยาวนิดนึงเป็นกีฬาที่ต้องตีใช้หวดใช้วิธีหวดตีหรือใช้ข้อมือในการรับนะคะอันนี้เรียกว่าวอลเลย์บอลเวลาเราจะเสิร์ฟเราต้องเสิร์ฟข้ามตะข่ายนะคะเสิร์ฟข้ามตะข่ายกันไปมาถ้าคนไหนรับไม่ได้แล้วลูกบอลตกลงในเขตแดนของฝั่งศัตรูก็จะถือว่าได้แต้มนะคะแต่ถ้าหนูหวดแล้วมันออกนอกเส้นไปเนี่ยออกนอกกรอบไปเนี่ยก็จะไม่ได้คะแนนนะคะวอลเลย์บอล เป็นกีฬาที่ต้องใช้มือข้อมือหัวไหล่เยอะมากแล้วก็ต้องกระโดดสูงพอสมควรนะคะ อ่ะต่อไป
คุณครูคะ
ค่ะ
หนูเขียนวันที่ต้องเขียนภาษาไทยหรือเปล่าคะ
เขียนตามเลยค่ะลูกนี่ไงหนูเขียนตามเลยค่ะเขียนเป็นภาษาไทยค่ะเพราะว่าเราเรียนภาษาไทยกันอยู่เนาะ อันนี้เนาะอ่ะ
โอเคค่ะ ครู
เขียนตามเลยค่ะลูกเขียนตามเลยอันที่สี่นะคะเป็นกีฬาที่ต้องเสิร์ฟลูกนะคะเวลาเราจะเราห้ามถือลูกบอลนานๆนะคะกีฬานี้คือบาสเกตบอลบาสเกตบอลเนี่ยเวลาเล่นเนี่ยเราต้องเราต้องเลี้ยงลูกนะคะก็คือ ก็คืออืม เลี้ยงลูกก็คือไม่ให้ลูกสัมผัสมือเรานานๆนะคะเดาะบอลเดาะบอลกับพื้นนะคะจนกว่าจะไปถึง ไปถึงตะข่ายหรือห่วงบาสเกตนะคะแล้วก็ ชูตใส่เข้าไป ซึ่งอาจจะมีวิธีนะคะเอาใส่เข้าไปตรงๆหรือถ้าอยากได้แต้มเยอะๆนะคะก็คือชูต ชูตลูกบอลนะคะใส่เข้าไปในตะกร้านะคะ ซึ่งเป็นกีฬาที่ต้องอยู่ในกรอบเหมือนกันนะคะ อ่ะโอเคค่ะต้องอยู่ในสนามห้ามออกนอกสนามนะคะถ้าออกนอกสนามก็คือปรับฟาวล์ อันที่ห้าเป็นกีฬายอดนิยมที่เด็กๆรู้จักกันนะคะคือแบดมินตัน แบดมินตันนะคะแบดมินตันก็คือกีฬาที่ต้องใช้ลูกขนไก่นะคะลูกขนไก่โดยไม้ลักษณะไม้จะเป็นไม้ยาวๆเสิร์ฟลูกขนไก่ผ่านตะข่าย ข้ามเน็ตถ้าเราสามารถตีลูกขนไก่ตกลงในเขตแดนของศัตรูนะคะก็จะได้คะแนน แต่ถ้าสมมุติเราตีแล้วออกนอก ฝั่งไปอีกของอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย ตีข้ามไปแล้วเลยสนามของฝั่งฝั่งศัตรูเราเนี่ยก็จะถือว่าไม่ได้คะแนนนะคะ เป็นกีฬาที่เด็กๆหลายคนรู้จักกันดีมากครูเหมียวตอนเด็กก็ชอบเล่นมากแต่ว่าไม้เอ่อไม่มีที่เล่นแล้วนะคะเดี๋ยวนี้แล้วก็ ไม้เนาะไม้ค่อนข้างรักเอ่อต้องรักษาค่อนข้างรักษานิดนึงเพราะว่าลูกขนไก่เนี่ยระหว่างตีเนี่ยตัวขนไก่อาจจะชำรุดเสียหายได้นะคะ ทำให้เวลาเล่นอาจจะ ไม่มีประสิทธิภาพมากพอฉะนั้นก็เวลาเล่นก็รักษาลูกแบดนะคะลูกแบดก็คือลูกขนไก่ให้ดีอย่าไป ทำตรงขนไก่มันพังเพราะว่าอาจจะทำให้เวลาตีลูกแล้วไปได้ไม่ไกลนะคะ อ่า อันสุดท้ายกีฬายอดนิยมของทุกคนทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะคะทุกคนชอบมากนั่นก็คือกีฬาฟุตบอล ฟุตบอล ฟุตบอลเป็นกีฬาที่ต้องใช้เท้าในการเลี้ยงลูกหรือเตะลูกส่งลงเข้าไปในประตูหรือเขาเรียกว่าโกลนะคะซึ่งเวลาเล่นเนี่ยจะมีฝั่งละสิบเอ็ดคนนะคะ เวลาเล่นฝั่งละสิบเอ็ดคน ซึ่งเวลาเลี้ยงลูกต้องเลี้ยงลูกในสนามห้ามออกนอกสนามถ้าออกนอกสนามเนี่ยก็จะไม่ได้คะแนนนะคะ หลังจากที่เด็กๆเขียนคำครบทั้งหกคำแล้วแบบนี้อย่าลืมนะคะเขียนชื่อจริงเต็มเอาเต็มยศเลยนะคะเด็กหญิงเด็กชาย ตามด้วยชื่อ นามสกุล ชั้น เราอยู่อสามทับอะไรคะลูกมีใครจำได้ไหมเราอยู่สามทับอะไร
หนึ่งครับ
เก่งมากเขียนสาม
สามทับหนึ่งสามทับหนึ่งคร
หนึ่ง เขียนัสามทับหนึ่งนะคะลูกแล้วก็เขียนเลขที่นะเขียนคำนี้ด้วยนะคะลูกเลขที่แล้วค่อยใส่เลขที่เราว่าเลขที่หนึ่งสองสามสี่ไล่ไปนะคะ
บ
เออเวลาเขียนชื่อบางคนยังเขียนชื่อกับนามสกุลติดกันหนูเห็นในตัวอย่างครูเหมียวไหมครูเหมียวเว้นช่องว่างนิดนึงนะคะลูกหนูต้องเว้นช่องนิดนึงนะคะอย่าเขียนติดกัน นะคะ
คุณครูเหมียวค่ะ
ค่ะ
หนูยังเขียนข้อห้าไม่เสร็จค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะพอดีมันใกล้หมดเวลาแล้วนะคะก็เดี๋ยวครูเหมียวส่งเป็นคลิปวิดีโอย้อนหลังให้กับนักเรียนนะคะไปดูย้อนหลังกันได้นะคะ
คุณครับ ครูเหมียวครับ ครูเหมียวครับ
ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วครับ
โอเคค่ะ
เสร็จแล้วครับ
ดูแล้วค่ะลูกโอเคนะคะก็เสร็จไปแล้วสำหรับวันนี้นะทุกคนก็ได้รู้จักกีฬาที่รู้จักอยู่แล้วแล้วก็ได้รู้จักกีฬาใหม่ๆเพิ่มเติมนะคะก็หวังว่าเด็กๆนะคะจะมีความสุขในช่วงปีใหม่แล้วก็อย่าลืมตรวจทานงานนะคะว่าเรียบร้อยดีไหมเขียนครบไหมนะคะเขียนชื่อให้เรียบร้อยและส่งลงในไลน์กลุ่มเพื่อที่คุณครูเหมียวจะได้ตรวจดูว่าเด็กๆนะคะทำงานเรียบร้อยและส่งไหมสำหรับวันนี้คุณครูเหมียวขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย